ครับท่านผู้ชมชาว Gaming Fishing ท่านนะครับวันนี้เรามาตกป่าน้ำท่วมอยู่ที่หมายหลังตลาดปทุมนะครับนะหมายเขตอภัยโทยนะครับนะหยอกหยอกหยอกวันนี้มาหมายลับ นี่ครับเจ้าบ้าน
ไม่ได้จะบ้า
<laughs> ก็วันนี้พาไต่มานะเป็นไต่สายเดินนะครับนะเก็บค่าบริการเพียงแค่20 บาทนะครับนะพาเดินไปที่นะครับนะ ก็มีแล้วแต่เก็บนะครับนะก็จะมี100 20 บาทพาไปหมายแต่ละหมายนะครับนะ ก็วันนี้ก็เป็นการรีวิวด้วยนะครับเจ้าตัวนี้ Sougayilang นะครับนะรุ่นใหม่ตัว top series เลยนะครับนะเป็นรุ่นPHX นะครับเบอร์ 5,000 เนาะเป็นหนอบแต่งด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรีวิว การใช้งานด้วยเลยนะไต่ก็ตอนนี้ก็ เฮ้ย กระสูบ
ใช่เหรอ
กระสูบ
ใช่เหรอ
เฮ้ย ยี่ขนลุกเลย
ไม่รู้บอก
อันนี้มาบ้านคนนะครับนะต้องมีเส้นสายนะครับถึงจะมาได้เนาะมาซีซัวไม่ได้แล้วตรงนี้นะ อ๋อเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนะ ว่าจะได้ปลาไหม
ฮะ ตดทำไม
ไม่ได้ตดบ้า
เสียงมันเผ็ด
ก็เหยื่อเป็นไส้เดือนนะครับนะ
น้ำ
คันอาชิโนโลคอสนะครับแล้วก็รอก Sougayilang PHX นะครับนะเบอร์ 5,000 นะครับ โอ้โห ตีไปไกลมาก
ไม่เกี่ยวนะครับ
เบรกเป็นผ้าเบรกแบบสักหลาดนะครับนะเป็นสักหลาด อย่างดีเลยนะครับ4แผ่นนะ 3-4 แผ่นนะลูกปืนก็จะมีลูกปืนที่1บอลนะครับนะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นบูททองเหลืองแล้วก็บูทพลาสติก ABS นะครับนะ2ที่ วันนี้ก็น้ำค่อนข้างที่จะ แรงนะครับแล้วก็ฝนตกด้วยคือจับคู่เส้นนี้ผมบอกเลยแจ่มมากครับนะ เส้นนี้แบบสวยเลยครับหนอกก็เป็นหนอกแต่งนะ สีสันสวยงามนะครับนะ เราจะมาดูกันว่าจะได้ปลาไหมครับ จากคลิปที่แล้วนะที่ผมรีวิวไปนะค่อนข้าง ถือว่าเป็นรอกที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ มีกระสูบมาไล่กัดลูกปลาใต้บ้าน เฮียงงเลย
ลงมาดิลงมา
มาดิ
ลงมาสิ ฟังเสียงเพลง
ยอมหรอก ไม่ยอม ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมหรอก ผมว่าแล้วครับท่านผู้ชม
ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวนะ เพราะว่าอาการมันแปลกๆครับ นี่ ปลาอุกนะครับนะปลากดทะเลนะครับนะ
ทะเล
เป็นปลากดทะเลชนิดหนึ่งนะชอบอยู่น้ำกร่อยนะครับนะ เป็นปลาที่ช่วงนี้เยอะ นี่ครับผลงาน
งาน
โอ้
ยี่ละ
นอกแต่งนะ โอ้ เยี่ยมครับเยี่ยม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  ช่วงนี้เยอะมากเลยครับปลาอุก
นี่มันเข้าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำทะเลมัน
น้ำทะเลมันหนุนเยอะนะ นี่
มันไหลมาแบบน้ำทะเล
นี่ครับ ปลาอุก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ปลาหัวหมงนะครับนะ ปลาอีหมงนะครับนะถ้าบางภาคถ้าเป็นภาคอีสานบางท่านก็จะเรียกปลาอีหมง นะครับนะ หรือว่าปลากด ชนเขื่อนนะบางคนก็จะเรียกนะ ปลากดชนเขื่อนแล้วแต่คนเรียกนะครับ โอ้ใสสวยมากครับ ปลาชนิดนี้นะผมบอกเลยนะถ้าจะทำอาหารนะแนะนำว่า
เป็นแบบผัก
เป็นเมนูทอดผัดนะครับนะผัดชานะครับนี่ โอ้โหเยี่ยม
ไม่จริง
ใสสวยครับ
ดูขี้มันเนี่ย มันเลย เอาเนี่ย
แสดงว่าเยอะมากเลย
เคยได้เลยเนี่ยพอใครมาตกแล้วมันต้อง <laughs> ได้ตลอดเรียกวันนั้นมึงได้เลยดีกว่าได้เป็น4 ตัว กูไม่ได้สักตัว
นี่มาครั้งแรก
ว้าวยังหมาเลย
ตัวใหญ่ด้วย
นะครับไอเดือน
เหี้ยน้ำแม่งเข่านึงเนี่ย
เน้นๆ
น้ำแม่งเข่า
ตะกั่วเป็น50 กรัมนะ
หวานง่ายๆ50 กรัมนี่ดวงกันง่ายๆเลย
หวดไปครับ
รอสบาย
โอ้โห มันดีได้
แม่งจริงๆ เดินป่ะไม่เดิน ฮะ
โดนแต่ว่าไปแล้ว
เยี่ยมไม้เนี่ย
กูได้ยินเสียงรถคล้ายๆพ่อ ว่าพ่อ ตอนอยู่บ้านอะเขาโทรมาหากูป่ะ
ฮะ
ตอนอยู่บ้านเขาโทรมาหากูป่ะ
ถ้ามึงอยู่บ้านนะ
ก็จะอยู่บ้านนะวางอยู่หน้าบ้านอะ
ไม่รู้ ไม่รู้ โอ้มา ไม่
โอ้ยไม่ไหวแล้ววัดมั่วดีกว่า
เอา เอาไป ก็
ใช้เน็ตถูกนะพี่ ระวังหัวนะว่า ใกล้ๆมันออก เหมือนได้ตัว ใกล้ๆนี่ น้ำไม่เยี่ยโคตร
ตรงนู้นถึงเข่าคนนั้นเปียกเลยจริง
เดี๋ยว
ใช่ครับ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
มันต้องจีด้วยเหรอไม่ไป
ฉันแค่จะรอ จะบอกไว้นานเพื่อจะให้รู้
เฮ้ย อยากเล่นน้ำไหมน้อง
เฮ้ยเราไปฝึกมา
เฮ้ยเล่นเฮียเลย เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
โอ้ยโอ้ย เทพโอ้เทพโอ้ เอามาเฮ้ย
อ้าว
เหี้ยเล่นเหี้ยเลยจ้ะ
ดูเรื่อง
ทำไมกูจะไปดูกล้อง
เรื่องว่าอะไร
กูจะไปดูกล้อง
ฉันรักเธอเท่าไรฉัน
ดูนะครับไต่เราเป็นบ้าแล้วเล่นน้ำแล้วเล่นน้ำโจนี่ ไต่เป็นบ้า ไต่กูเป็นบ้าไอ้เหี้ย
พอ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 
รั่วแล้วไอ้เหี้ยไต่กูรั่วแล้ว ปลาไม่กินนะครับ
หงุดหงิด หงุดหงิดหงุดหงิด ตัวเปียกเลยสกปรกกว่าน้ำเน่า
โอ้แค่น้ำสมัยนี้เนี่ยเอาอะไรมา สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ได้ปลามา3 ตัวนะครับนะให้น้องมันไปปลาอุกนะ อ๋อนี่นะครับไต่ซับเรา
แค่นี้แหละเดี๋ยวโทรไป
<laughs>